อืม
อยุธยามันเป็นเมืองเมืองค้าขาย ฮอลแลนด์โปรตุเกส มาหันหมด มาทางเรือ ค้าขายทางเรือเข้าไปห้องอยุธยา ประวัติศาสตร์ตรงนี้บ่ได้บันทึกบ่ได้เว้า มาเรียนประวัติศาสตร์ลวงโลก ประวัติศาสตร์ไทยอีหลีมันต้องอธิบายว่าอยุธยาเขาค้าขายอย่างตลาดเขามีอย่างขาย
อืม
เอาอีหลี เขาวงเขามีอย่างขายในตลาดนั่นนั่นคือประวัติศาสตร์มันต้องบันทึกป่านนั้นได้
อืม
อืมเบ้ามากกับเทือกเขาอันไตกูจะพุ่นท่อนเทือกเขาอันไตมาจากบ้านพ่อที่เทือกเขาอันไต มันภูเขาน้ำแข็ง แมงไม้ยังไปอยู่จากโต พ่อชุบไปอยู่คนมองเทือกเขาอันไตมันมุ้ยตัวกันมาจะเงาพวก
อืม อันไตอืม
มันติดรัสเซียเทือกเขาอันไตมันเป็นภูเขาน้ำแข็ง สิ่งมีชีวิตกับโบดิว
เป็นหยังคือพี่เขียนไปซะ
แล้วก็ฝรั่งเขียนอะไรกูก็ไปน้ำมันหรอวะ
อืม
ว่าแต่ฝรั่งสลาดฝรั่งโง่มันก็กว่าคนไทยผมอีหลี
อืม
ฝรั่งมันโง่กว่าคนไทยผมอีหลี อีหลีคอยเจอมาแล้วฝรั่งโง่นี่โอ้ยคอยจนบอกบอก กูก็กูโง่มึงโง่กว่ากูเนาะ
<laughs>
อีหลีมันเซ่อซ่าเบ้อบ้าไปได้ฝรั่งมันโง่อีหลีได้มันบ่ยอมหลับ เพราะมันมันมันถึงจุดนึงมันมันมันเปอไปเลยมันมันโง่ มันมันบ่ยอมรับว่ามันโง่ แห้งไปใจจนชาติคนไทย
มันเลี่ยนใจ
คนไทยโอ้ยอยากอายนะพ่อเศร้าซะฝรั่งมันบอก อืมเขาจะฆ่าจะตาย
อ่า
ถ้าเขาผลิตยาความเครียดอย่างคลายเครียดกันฝรั่งมันครับมันผลิต พอฝรั่งมันเครียดมาใส่ยาได้ไประงับ ยานอนรับยาคลายเครียดเกิดจากฝรั่ง
อืมเข้าเลยจังได
อืม คนไทยมัน
ละมุน
ม่วนซื่นไปได้ขนาด
โอ้
อืม เออพอจวนตัวบ้าไข่อยู่ใส่ชูเยา
เออ
แค้นอยู่ใส่ชูเยาจบ คุยกับผีรู้เรื่อง เสียงแค้นคือดนตรีไปสื่อกับพระแถน เสียงแค้นคือภาษาไปสื่อกับพญาแถน
อืม
คือผีเยานี่คุยบ่รู้เรื่อง คุยได้แต่กับผีแต่คุยกับแถนคือเสียงแค้นไปคุย
อืม
เสียงแค้นเป็นตัวไปคุยภาษากับแถน หมอเยามีที่คุยกับผี
อืม
ผีไผ่ผีบรรพบุรุษ คุยกันรู้เรื่อง อยากได้หยังกองบวชกองบุญบอกมา คุยได้แค่นี้ฮอดพญาแถนต้องเอาแค้นไปคุยเสียงแค้นไปเป็นตัวเป็นตัวอักษรไปคุยกับพระแถน เข้าใจบอก
อืม
เสียงแค้นดนตรีแค้นเป็นเป็นเสียงไปแปลภาษาให้พญาแถนฟังเข้าใจบอกว่าโลกมนุษย์ต้องการอย่าง
ภาษาแค่นเนาะภาษาดึกดำบรรพ์เนาะ
ผู้เยาว์กันมีหน้าที่คุยกับผีตกลงกันอะไรกับผีนะคุยกันรู้เรื่อง คนกับคนคุยกันรู้เรื่องได้แต่ผีกับคนคุยกันรู้เรื่องแปลว่าอย่าง มันรู้เรื่องไหนมัน ก้อมเข้าไปแล้วผีก็ฟังแล้ว ผีก็ฟังไม่ได้กินเครื่องคาย อืม ผีบ่ฟังบอกกูบ่ให้กิน
อ๋อ
เออ
อ๋อมีเงื่อนไขวางเงื่อนไข
เออ กูบ่ให้กูบ่ใหญ่ ผีก็หิวเว้ย เสื้อมาแล้วก็บ่ได้กินกูก็ได้ไข่ปากไข่คอได้คุยกันล่ะ
เออ
อืม ผีให้ผีหน้าผี บรรพบุรุษ อืม คือศาสนาผีเกิดก่อนศาสนาพุทธ
อืม
ผีพราหมณ์พุทธผีที่จะมาพราหมณ์เลยจะมาพุทธ อย่าปฏิเสธ ศาสนาผีเกิดก่อนในโลกอันนี้ครับ อืม หัวหน้าเผ่าหัวหน้าชนเผ่าแต่ละเผ่าก็คือหัวหน้าผี
อืม
อืม
ตัวใดมาพาปฏิเสธครับทีนี้
พราหมณ์
อืม
พราหมณ์เดียวไปโคกไม้กับลูกค้าเทวดา เดี๋ยวไปในคีนกับภูมิเทวดา เดี๋ยวไปน้ำพระแม่คงคาพอ ไฟลุกเบิ่มพระแม่อัคคี
อืม อ๋อ
ผีก็เลยโดดหนีหมด อืมเข้าใจบอก
อ๋อ เพราะบ่ผีบ่มีสั่นบ่มีวรรณะบ่มีหยัง
บ่บ่บ่ภาษาผีเป็นภาษากลางแต่คุยกับแถนคือภาษาแคน
อ๋อแยบยลกว่าภาพ
ภาษาแคนมีมา สามพัน ปีได้แคนมีมา สามพัน ปีได้มีมาเมื่อร้อยได้มีมา สามพัน ปีพุ่น
ครับ
อืม แคนมันเป็นโตไปสื่อกับพระแถนพญาแถน เทิงฟ้า
อืม
อืม เจ้าฟ้างุ่ม
อืม
ต้องไปศึกษาพุ่น คนเกิดมาจากมาน้ำเต้า น้ำเต้าปรุงอ่ะ
อืมอืม
คนเกิดมาจากน้ำเต้า
น้ำเต้า
เป็นไงจะเกิดมาน้ำเพราะน้ำเต้าคือมดลูกของมันยิ่ง
อืม
น้ำเต้าคือมดลูกของมันยิ่งท่านคนนี่เกิดมาจากน้ำเต้า
อ๋อ
เข้าใจบอก
อ๋อ
อืม พญาแถนส่งควายมาไถนา เข้าใจบอก แล้วพญาแถนเอาควายเนี่ยเอาไม่เข้ามาให้คน
อืมอืม
เอามาให้พญาไส้มันไถนามันเลยเครียด
หมา หมาเก้าหางที่ว่านี่อ๋อ
มันเลย สิทธิ์นั่นสิทธิ์นี่ก็เลยไปสิทธิ์ถึงมวยนอนมันถวนมองกับน้ำเต้าน้ำเต้าแตกออกก็เลยเป็นคน
อ๋อเนาะ
คนอยู่ในหน่วยมันน้ำเต้าค่ะเข้าใจบอก
อ๋อเนาะ
อืม
ควายมันไปสิบ
เจ้าต้องไปอ่านนิทานขุนบรม
คุณโฮม
ขุนบรม พญาแถน พญาแถนอยู่ใส่อยู่ฟ้าผม
ครับ
พญาแถนคือส่วนร่วมแห่งพูดผีปีศาจ ผีต้องฟังพญาแถน แค่แม่นทางเจกก็เง็กเซียนฮ่องเต้เข้าใจบอก
อ๋อ
วันนี้พระช่างลาวพระพญาแถน
คนคนละอันกับพระอินทร์กับเทวดาบ่
คนละอย่างคนละเรื่องคนละอัน พระอินทร์พระพราหมณ์มาเป็นผู้เว้าอันนี้
อ๋อ
พราหมณ์มาพระอินทร์พระพรหมพระพี่ป่วงบ้าเนี่ยพราหมณ์มาเป็นผู้กำหนด
อ๋อ เออ อ๋อพราหมณ์มาใส่ยศให้
พราหมณ์มาใส่ให้ พราหมณ์มาใส่ตำแหน่งให้พราหมณ์เป็นตัวก่อมาใส่ตำแหน่ง กษัตริย์กับพราหมณ์ตั้ง เข้าใจบอก
โดย
พระหั่นพระนี่พราหมณ์เป็นคนมาตั้ง
โอ้ บ่แม่น
เมื่อก่อนพราหมณ์มันผี ผีมันไผ่ตั้งไผ่แทนเป็นคนตั้ง
อืมบ่มีชั้นบ่มีวรรณะบ่มีหยังอ๋อ
อืม
พราหมณ์นี่เองเนาะมาสร้างวรรณะใหม่เนาะ
ผ้าโขนก็คือกบนี่นี่กบ กบนี่
เป็นหยังถึงเป็นกบ
เรียกฟ้าเรียกฝน อืม ท่านกองมโหระทึกกับกบกองกบฮะ
อืม ถ้ากบฮ้องก็คือ
เออขนาดภาพเขียนโคงเจียมหันภาพเขียน
ฝนสิมาฟ้าสิมา
โคงเจียมนั่นผาแต้มนั่นกระลายกบยังยะอยู่ในผนังนะ
ครับ
ท่านกบเป็นสัญลักษณ์ของ ฟ้าฝน
อ๋อ
เลยถือกบ
มันมีทั้งกบทั้งแคนเลย
เออฉะนั้นโคนก็เต้นแบบกบ
อืม
โคนแบมือออกสองข้างตียังยะนั่นคือกบเออนั่นแหละกบ
เออ
โอ้
มันต้องศึกษา ประวัติศาสตร์มันต้องเอาภูมิศาสตร์เข้าไปเจือ เจ้าศึกษาประวัติศาสตร์บอกภูมิศาสตร์เข้าไปเจ้างงเลยตายดับ ตราบใดเจ้ายังเอาลักษิลาพ่อขุนรามแหงตั้งไว้ถึงหัวบ่มีทางไปใส่เป็น เจ้าบ่มีทางไปใส่เป็นเฉพาะประเทศไทยเด้ คำว่าสุวรรณภูมิ
อืม
อยุธยายังบ่บรัฐยังบ่ได้เป็นบ้านเป็นเมืองยังบ่บรัฐมันอยู่ภายอยู่มัน อย่างเขาพระวิหารยังมันก็ไม่ได้ว่าของไทยของเขมรมันบ่ได้เอิ้นมันบ่ได้มีรัฐมันบ่ได้มีเมือง
อืม
เข้าใจบอก แต่วัดศาสตร์ตัวนี้มันบ่เขียน ผู้ใดมาชนะก็เขียนเอาล่ะ คือพระอุปราช ขาดพายแสดงบนคอสร้างบ่ได้แม่น ถือปืน ปืนโปรตุเกสถวายอยุธยาก็ได้ลองปืน ตกลงมาสร้างปืนใส่ เมื่อที่เข้าไปฟันในไหนสร้างตัวบางไง
เพราะขา ขาดสะพายแล่ง
เออยกความดีความชอบให้ซะแล้ว ที่จริงปืน ปืนไฟนี่เข้าไปตกปุก พม่าก็เลยแย่งเอาศพเมื่อพม่า
อืม
ก็เลยไปสร้างเรื่องนิทานว่า ของเง่า สะพายแล่งบ่ได้มีสะพายแล่งสะพายลั่ง
อืม
ระดับกษัตริย์มันสิบ่มีวิชาคาถาบ่ขนาดพลทหารยังมีคาถาวิชาแล่นใส่หอกใส่ดาบ
อืม
กษัตริย์ภาษีบ่มีบ่ ล่มใส่ใบเข่าก็สิบาทพวกเรา บ่มีเศร้าเศร้าเศร้า ขี้ตัวมาจะปีแล้วขี้ตัวมายุคไหนแล้วสั่ง
อืม
พระนารายณ์อยู่อยุธยา พราหมณ์ก็เลยแปลงเข้าไปนำ พระนารายณ์มาจากสายมาจากละโวเสื้อสายละโวเสื้อสายขอม
อืม
สั้นคนอยุธยานั้นดั้งเดิมพูดภาษาขอม เข้าใจบอกจะได้ตั้งพระนารายณ์พระนารายณ์คือ ตัวแทนอย่างพราหมณ์ก็จะได้ไปแทรก
โอ้
พระนารายณ์เบื่อหน่ายอยุธยาแย่งชิงอำนาจแล้วก็เลยหนีไปอยู่ลพบุรีเข้าใจบอก
ครับ
อืม ตรงนี้บ่ได้เอามาอ่านบ่ได้มาค้น ไปเรียนตำราฝรั่งมันก็พาตัวป้ามาลงมาเสง จ้างเวลาคุด บ้านเชียงนั่น ปอกแขนนี่กำไรฮอดพี่ อันนั้นคือหมอผีได้นั่น หมอผีประจำหมู่บ้านได้นั่นเครื่องประดับนี่ผู้มีมีฐานะได้เป็นผู้นำได้จะได้ใส่ขี้ทกเลยบ่ได้ใส่
อ๋อผู้นำจิตวิญญาณอ๋อ
ขี้ทกเลยกระดูกดำปื้อๆคอยไปคุดมาแล้วอยากรู้จักว่าดุมใดหั่งดุมใดขี้ทกเบิ่งกระดูกกระดูกดำปึ๊ดมันขี้ทกเบิด
อ่า อ๋อ
พวกใดมีฐานะเนี่ยกระดูกสีขาวจั่ว
เป็นย้อนหยังครับ
การเก็บชบเด้การเก็บ
การกิน อ๋อ
ของประดับนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
โลหะมันห่อมันเลยพี่
อ๋อ
แล้วในปากก็ใส่ยกในกระโหลกใส่ยก
อ๋อ
อัดยกเข้าไปในปาก อืม
ปูไปน้ำผุด
เออขี้ทกขี้ทกมันมีแต่ขี้ตามไฟในหยัดปาก
โอ้โห
เออดำปึ๊ด เป็นกระดูกแล้วจะเอามันลงหม้อ
อืม
ลงหม้อ ลายบ้านเชียงเป็นอย่างจะเป็นคือลายโคตรเชื่อขวัญ หม้อเนี่ยคือขวัญคนมีขวัญ คนตายขวัญไม่ได้ตายไปนำ
อ๋อ อันนี้อันยากันยุงคือกันเลยอ๋อ
เออนั่นแหละ คนตายในขวัญไม่ได้ตายจะเอื้อนขวัญ
อ๋อ
ขวัญสามสิบสอง
ครับ
สามสิบสองประการ จะเอื้อนขวัญ ท่านงานศพสมัยโบราณบ่ได้มีโศกมีเศร้าตีข้องร้องเป่าเป่าแค้นแห่แหนแพนกั้ง งานเฮือนดี
อืม
หลังจากพระสวดเสกัดมโหรีปีพาดมาลงเครื่องก็บ่ได้ถกได้ยากเพราะเอื้อนขวัญเอื้อนขวัญคนเป็นให้อยู่ไว้ไปน้ำผี ผู้ตายตายไปแต่ขวัญบ่ให้ตายไปน้ำเข้าใจบอก
อืม
จะได้ว่างานเฮือนดี
อืม
เอื้อนงานเฮือนดี
อืม
มันดีใช้มันตาย
อืม
<laughs> เฮือนตายไปก็ดีบอก
เอออ๋อ
มันบ่ดีได้ไปเสพไปงาน
แก้เคล็ดเนาะ
เออ
อ๋อ
ถึงพินถึงแค่งานอยู่เฮือนตายครับ
ครับ
เอาผีไปประชาก็เสพงานไปได้บ่ได้คลำได้
อ๋อ
บ่ได้คลำได้ ถือว่าไปส่งผู้ตายแต่กลับมาเอื้อนขวัญกลับบ่อยไปผีตายคนให้มันตายแต่ขวัญบ่ได้ตายเข้าใจบอก ท่านหมอสู่ขวัญจะเอื้อนน้ำถ่ำน้ำเหวน้ำพุน้ำดอยน้ำแม่น้ำมหาสมุทรจะเอื้อนมาหมดเลย
เออ
อืมเก้าขวัญว่านอน ให้เอื้อนมาบ่ให้ตื่นบ่ให้ท่วง เอื้อนขวัญมันอยู่กับเนื้อกับกายมันอยู่กับขี้นี่เข้าใจบอก
ครับ
อืม บ่ให้มันกระเจิดกระเจิง เสียขวัญมันก็สติแตกแล้ววะ
อืม
จะได้ไปสอนขวัญ จักสวิงจักสะดุ้งมาหาสอนขวัญ เข้าใจบอกคือเอาขวัญกำลังใจมาให้ผู้เป็นผู้อยู่ดิ ลูกหลานเกิดอุบัติเหตุรถชนรถต่ำนี่ว่าไปสอนขวัญ ที่จริงก็สอนขวัญคนเป็นนี่แหละมันมีกำลังใจอยู่ ไม่เสียใจไปน้ำผู้ตายน้ำผู้เกิดอุบัติเหตุเข้าใจบอก
อืม
มีมาเป็นร้อยปี ขวัญกำลังใจนั่น อืม
มันมันคนละอันกับวิญญาณบ่
คนละอย่างคนละเรื่องคนละบรรยากาศคนละอัน
กับกับดวงจิตอะคนละอัน
ขวัญคือผู้เป็นนี่ผู้เป็นยังอยู่นี่มันมีมันมีกำลังใจอยู่
อ๋อ อืม
ผู้ตายตายไปเรื่องของมันน่ะนะ
ครับ
ดินน้ำลมไฟมันหมดสภาพมันแต่ผู้อยู่มันต้องอยู่ต่อไปก็ทำให้มีขวัญกำลังใจนี่ สร้างให้มันเก่งกล้าที่จะอยู่รับความจริงนั่นนะ
โอ้ละเอียดอ่อน
จึงได้ไปสอนขวัญจะได้ไปเอื้อนขวัญ
อันนี้เฉพาะลาวเขานี่
เออ
อันนี้น่ะ
ล้านสร้าง
ล้านช้างนี่เนาะขวัญนี่เนาะ
แต่อยุธยานี่ ประมาทลาวไว้หมด
อืม
อยุธยามันหลายหลายเชื้อชาติชนเผ่าได้ไปอยู่นั่นทั้งมอญทั้งเขมรทั้งลาว สารพัดอยู่นั่น บัดนี้ความมีอคติต่อเขาเลยบอกกล้าว่าความจริงอย่าอายจะได้ประด่าเขาเลยจะได้ประนามเขาเลยอย่าอาย พ่อขุนศรีอินทราทิต พ่อขุนผาเมือง
อืม
พ่อขุนบางกลางเท้ามีบ่ภาษาไทยบ่มี เชียงขวางเชียงทอง
อืม
เข้าใจบอก อยุธยาเกิดน้ำหลังเกิดน้ำหลัง และกุศลกระต่ำจากอยุธยา กำแพงเมืองอยุธยาเป็นอย่างจังพัง วิหารวังหลวงเป็นอย่างจังพังพม่าทำลายบอกไม่ไม่ผีบ้ามันเสียเวลาไปไปจิ้มจิ้มปูน ราชการที่หนึ่งสร้างบางกอก
อืม
สิมาปั้นอิฐจักเดือนแห่งอิฐ ก็เลยสั่งให้ไปเอากินอายุทยามาวางบางกอกไปขนเอาอิฐอยุธยามา
อ๋อ
ใส่เรือเอ็มจุน
อ๋อ
ลำละยี่สิบบาท มายุดเมื่อราชการที่ห้ายุดการลำเลียงอิฐมาจากอยุธยามาสั่งฐานรากบางกอกนี่เอากินอายุทยามาก็เลยไปงัดเอา กำแพงเมืองงัดเอาวิหาร คุดคุคุดกิกับอัปปีพวกเฮานี่แหละพวกไทยเฮานี่ไปโทษเขาพม่ามัน
อ๋อ
เฉพาะย่างเมื่อมันก็วินแล้วมันจะเอาคนเมื่อหานรกสูเบา เฉพาะงัวควายมันก็คนเมื่อเป็นภาระมันแล้วมันจะมาเอาเป็นเป็นภาระเพียง
กูแตกกับเฮานี่แหล้วเนาะ
มันไม่เป็นบ้าก็คนไทยยังเดี๋ยวไปขุด กุวันนั้นวันนี้ไปงัดเอาอิฐ
อืม
เงินยี่สิบบาทสมัยนั้น
ครับ
ใส่ลำเรือเอาไปขายเมืองบางกอกเอาไปลากลากฐานเมืองกรุงเทพ เอากินอายุทยาเข้าไปเข้าใจบอก
อืม
ไปงัดเอาอิฐนั่น แล้วพอถูกอิฐออกมาก็แกะเขา เหนียวเขาเจ้า คนอยุธยากินข้าวหยังบ้านี่ คนอยุธยากินข้าวเจ้า
อืม
ไพ่นี่กินข้าวเหนียวแต่เฮานี่กินข้าวเหนียวเฮาเป็นขี้ข้าเป็นไพ่ ขี้ทุกข์ขี้ยากเป็นก็เข้าใจบอกมันแบ่งมาจะกินพุ่น
อ๋อ
พวกข้าวเหนียวมันทนแห้งฮึด
อ๋อ
ใส่มันคุดคลองซุเข้าใจบอก
โอ้ เอาไว้พวกใส่แรงงาน
ใส่มันเออใส่แรงงานเอามันกินข้าวเหนียวพวกเอ็นน่ะนี่ มันจะบ่ทำกินทุ
โอ้โห
ให้มันคุดคลองให้มันคุด
อ๋อ
คู่เมืองนี่เข้าใจบอก
โอ้การกินนี่ก็แบ่งครับกันเลยเนาะ
เออนั่นแหละ ฉะนั้นเจ้ากินข้าวเจ้าจะเอิ้นข้าวเจ้า ขี้ทกไม่ไปใกล้แล้ว ขี้ทกนี่กินข้าวเหนียวมันจะมีแห้งคุด คู่เมืองเข้าใจบอก
อืม
อืม ท่านแกบที่เผาอิฐกับแผกแกบข้าวเหนียวแกบข้าวเจ้า
อืม
เขาค้นคว้าปานนั่นศึกษารายละเอียดกัน
อืม
โมแน่พม่าเผามันจะมาเผาเอาพีไปสั่ง
เออเขาก็วางกัน
เพราะพม่าอ้อมอยุธยาสิบสี่เดือนได้สิบสี่เดือนได้อ้อมอยุธยา
ปีปีกว่า
อยุธยาประเมินพิษว่าน้ำหลากมันสิกลับมันพบกลับบัดนี้
ครับ
พอดีกองทัพจีนประชิดพม่ามันเลยกลับ พอกลับอยุธยากินหยังมันสิบสี่เดือนเมื่อยังกิน ก็เห็นแต่วัดแต่ว่าเผานะ เห็นแต่คู่นะเมียนมาลงนะเพื่อความอยู่รอดกับคนไทยเนี่ยปล้นสะดม คนไทยเนี่ยปล้นสะดม ประโยคเขาเป็นว่าเฉพาะมันกว้านมันมันกวาดต้อนทาสไปนี่โอ้ยเป็นเวียก กำไรแขนสอยคอตุ้มหูเฉพาะทาสมันก็เหลือกินแล้วมันจะไปเป็นพระเพียง งัวควายสร้างม้ามันเอาไปจักเชือกเพาะสร้าง ม้ามันเอาไปจักโตกวาดต้อนเมื่อฮะ มันจะเป็นภาระบนทาง ไปของการสร้างประสาทกินข้าวมันบ่ขาด มันบ่ขาดถิ่มบ่
อืม
เออ
อืม
มันนี่พวกอยู่ในเมืองมันไม่ได้กินสิบสี่เดือนปล้นแล้วปล้นสะดมแหละ
อืม
ปล้นสะดม เผาวัดเผาว่าแล้ว พอมาสมัย รัชกาลที่ห้า เกิดการขุดคุมันมีแต่รัชกาลที่ห้าขุดคุคุ วัตถุโบราณนั่น อันมาน้ำหลังดอกอันสมัย หลังๆนี่มาขุดน้ำหลัง
อืม
ก็เจ้าแหละพาเขาขุด
อ๋อที่
เพราะเจ้าประกาศให้แปลอิฐอยุธยาเลยนี่มันบริพิกฎหมาย
โอ้
ประกาศซื้อ ลำเรือหนึ่งยี่สิบบาทโยจักค้อนจักสิวแล้วมันไปซัดกัดเอาขายเด้
อืม เป็นไปถ่าย
บริพิษได้
ถ่ายรูปไว้นำเนาะอ๋อ
เพราะว่าพ่อพ่อเป็นกฎหมายเลย
ครับ
บริพิษ
สัมปทานแม่นบ่อ๋อ
เออไปมั่งไปมั่งวัดว่าอารามมาคนเข้ากรุงเทพไปรากฐานเมืองบางกอก ตรงนี้บ่ได้มาสอนประวัติศาสตร์ที่มาสอนหน้าผีบอก สอนเขาก็นำข่าหัวเลยวะ ก็โคตรพวกโคตรเบสสอนไปมาก โคตรเงาชูไปมากมากอยุธยา อืมเข้าใจบอกก็ชูให้มันจะงอง
โอ้
มาตัวเด็กน้อยรุ่นหลังแหละ เข้าใจบอกว่าเนี่ย
อืม
อืม แล้วก็โยงเขาพิจารณาพระเจ้าเอกทัต
ครับ
ว่าเสียงปืนใหญ่บ่ได้สนมตกใจบ่ได้แม่น เพราะดินปืนข้างแสงเขาถือเผา คนไทยเนี่ยเผาข้างแสง
อืม
สั้นดินปืนมันจำนวนจำกัด สั้นการที่ยิงปืนต้องอนุญาตจากกษัตริย์ พันโยงความพิษพระเจ้าเอกทัตว่านั่งโสมตกใจห้ามยิงเสียงปืนหวาวยามพม่ายิงเข้ามาพัดไปโบกมือว่าชุยยิงมาแล้วนางโสมกูจะตกใจบ่มีดอก ดินปืนมันจำนวนจำกัดพอถือเผาข้างแสง ตรงนี้ก็ไม่ได้มาอธิบาย แล้วภูมิศาสตร์เอายามันที่ราบลุ่ม
อืม
เข้าใจบอก ส่วนตั้งเมืองที่ราบสูงมันเป็นเนินเป็นดอนเป็นดอน
อืม
สุพรรณบุรีว่าสุวรรณภูมิมันบริเวณอู่ทองเกิดก่อน อู่ทอง อู่ทอง เป็นอย่างเอิ้นอู่ทองมันมีแร่ทองแร่ทองแดง บริเวณทองคำ
อืม
แร่ทองแดงเขาว่าสุวรรณภูมิพื้นที่ที่มีแร่แร่ทอง แต่บ่ได้ขยายว่าทองคำ ทองแดง ภาษาลาวเอิ้นคำ
อืม
ภาษาไทยเอิ้นทองคำ เข้าใจบอกภาษาไทยเอิ้นทองคำภาษาลาวเอิ้นคำจบคำเดียวคำ
อืม
เป็นบอก ตัวไปประมาทเขาว่าตัวไปด่าเขาหลายก็เลยจะอายความเมา
อืม
พ่อคุณล่ามกำแหงมาครอบวัวไว้ แต่ท่านก็มาโซกันได้สมัย สมัยดำรงราชานุภาพด่ากันเป็นธรรมดาเลย พวกโจมตีก็ว่าดำรงมันไปเขียนเองศิลาจารึก เขาไม่ยอมรับกันได้พิษกัน
โอ้
เอามาเป็นของเจ้าของ
ครับ
วัตถุโบราณบ้านเชียงไปกองอยู่บ้าน ขุนเจ้าขุนนางทั้งหมด
ของแท้บ่ครับ
ของแท้อันในพิพิธภัณฑ์มีแต่ของปลอมเรซินทั้งหมดไปเบิ่ง กระดูกกระเรซินนอนยิงแขวอยู่หัน
<laughs> อ๋อ
บริมีของจริงพวกเสื้อเจ้าเสื้อวงเอาไปไว้เฮือนหมดเอาไปขายนอกส่งไปขายต่างประเทศ
อ๋อ
สังเกตไหมภาพเก่าๆแล้วลงทานสุภาพไปปราสาทของปราสาททั้งหลาย
ครับ ไปยืนท่ายอย่างเงี้ยอยู่นั่นบ่
และลูกสาวก็เป็นนักโบราณคดี
อ๋อหาของเก่าบ่นั่น
ก็ฆ่าของเก่า เข้าใจบอก พอดำรงราชานุภาพไปกับฝรั่งนั่งน้ำหลัง
ครับ
เข้าห้องเขมร ซี่เอาแต่เทวรูปพุทธรูป
อันมองอ้วนไปเล่นคอนเสิร์ตไหมครับปู่เป็นพิพิพิธภัณฑ์มีแต่พระโบราณทั้งนั้น
เออ เห็นใจบอก
ขายไป ของแท้อยู่พุ่น
เขาส่งขายต่างประเทศเป็นมาแต่เหงากับพ้น
<laughs> มีแต่ของเอเชียเลยอยู่หั่น
ว่ากอ
อือ
รอสี่ฝรั่งมันคำนวณแล้วจะไปแสลม
อืม
แล้วก็ไปอุปโลกว่าเป็นนักดาราศาสตร์ ดาราศาสตร์ที่บ้าว่านักประสาทบอก ฝรั่งคำนวณมาเรียบร้อยจะไป กลับมามันเลียแดกสายดับเสีย เป็นไข่ป่าสายดับเสียเห็นบอก
วันเฮายังแต่เลสิน
เออฝรั่งเขาคำนวณมาแล้วจะได้ไปว่ากอน่ะ
เขาก๊อปไปให้อยู่
อืม
อืมเอาไปกรอบไปเตรียมมาไว้
เออ
แทนครับ
มันโมเมนต์หรอกเพราะไปยึดตำราฝรั่ง
ครับ
ฝรั่งเศสเข้าไปสำรวจเขมรก่อนนครวัดนครธมมันขนออกไป เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติบ่ได้ผิดหยัง คนวัตถุโบราณออกจากเขมรนั่น ถือเอาไปศึกษาอายุ
ครับ
อันเดียวกับยุคบ้านเชียง
อ๋อ
เพราะเครื่องมือเฮาหมดทันสมัยเครื่องมือเฮาหมดถึง
อ๋อ ใส่หม้อนี่มันก็
ก็เลยส่งไป ส่งไปศึกษาอายุกลับมาเป็นตัวเลขตัวเงิน อายุก็ตามตัวเงินนั่นแหละ
โอ้
เออ เข้าใจบอกอืม ค้าขายมาแต่โบราณแล้ววัตถุโบราณ ชาติจีนแผ่นดินใหญ่ก็ค้าขายมาสมัยประธานเหมาผู้
ครับ
ประธานเหมา พยก้าหือ
ครับ
สั่งหน่วยเด็ดขาดสั่งลูกน้องไปอาคุดเอาล่ะสุสานหลวง
อ๋อ
ราชวงศ์ไหนกูบ้างเอาจนเบิดที่ผายบอก ขุดขุดสุสานหลวงตั้งแต่ยุคประธานเหมา
แห่งหลายกว่าบ้านเราเนาะ
ชาวบ้านมันจะไปแย่บ่ แย่ลูกปืนเขาบ่ทหารไปขุด อืม ก็อ้างว่าค้นคว้าทางประวัติศาสตร์
อืมอืม
<laughs> ปูศาสตร์เก็บเต็กของอ่ะเข้าใจบอก สุสานหลวงเจือนพังแต่รับเบิด
อ๋อ
มายุคเขาคือกันดำรงราดำรงราชานุภาพ รอหาออกคำสั่ง สังเกตไหม แม้แต่ราชการรอเก้าก็ไป เบิ่งโบราณสถาน ลุกลุกยุครัตนโกสินทร์คนพระจาก จังหวัดต่างๆเขากรุงเทพเห็นบอก
อืม
อยู่วัดสุทัศน์วัดใดก็ได้ไปคนมา
อืม
ไปเห็นในถือใจนี่เอาเขาไปวางหลวงใจบ่
อ๋อพระพระสุขพระเสือพระอิหยังนั่นเนาะอ๋อ
เออ พระชีสันผอกสันเพชรพระ ทั้งหลายอยู่ในอารามใหญ่ๆนะ
ครับ
แม้แต่พระนอนแบบโพก็ไปแก่มาแต่ภาคกลางพุ่นแก่มาแต่ อยุธยาพุ่น เอามาทางเรือใส่แพมา
ไปหนุนบารมีบ่
เออ เอามาเสริมบารมี
เสริมบารมี
ไปรอใหม่สิคือเบาะ ไปหลักของเขา <laughs> ก็โลด
<laughs>
เราไปหาเสริมบารมีไปหลักของเขามา อืม คือจะได้อย่างกูไปเสี่ยวจะได้ออกกฎหมายว่าสมบัติในนาเจ้าก็เป็นสมบัติของชาติ
อ๋อ
ขุดได้กระเบื้องแตกขุดได้ไหประเดก <laughs> เห็นบอกมันจะขวางเบาะซึ่งต่างประเทศเขาบอกเป็นเจ้าขุดได้ในนาเจ้าก็เป็นของเจ้าต่างประเทศนั่น
<laughs> อื ม
อันนี้บ่ได้ผิดกฎหมายเป็นของหลวงเพราะว่า
อืม
ผมมึงไปฝังไว้ยามไหนบอกเวรมึง <laughs> มึงฝังไว้ยามไหนมึงมาบอกกูฟังดูมิดเห็นบอก <laughs> มึงคือปากเป็นโคตรจนจะตาย <laughs> เออ พ่อให้เงินให้ค่ำก็บ่ได้
เออ
พ่อพระพุทธรูปสำนิ้วนี่ก็บ่ได้
บ่ได้
เกิดมาซี่เป็นของหลวงหัวเวรมึง
อ๋อ
มงใดมันยิ่งใหญ่เนี่ยเพราะว่าขึ้นบัญชีกรมศิลป์
อืม
จะไปกล้าแตะต้องบอกมันมีกฎหมาย
อืม
อืมมันบ่แม่นบ่แม่นเศร้าเศร้าเศร้า
ห้ามเข้าห้ามกินติ
อืมเออ
อ๋อเนาะ
บกมากับบรรยากาศอันเก่า ถูกหล่อหลอมมานั่นตั้งสิไปโทษไผ อืม
อืม เออธาตุพนมก็เคยเป็นของนั่น นั่นมาก่อนเนาะ
เออ